很荣幸为您服务，在屏幕上点击关门键，我会自动关门。如果您喜欢的话，即可关。在预订房间。
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ 48 Channel นะคะ กับรายการนะคะ นวัตกรรมทำเงินค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็มาเป็นเทปแรกนะคะสำหรับเดือนมีนานะคะ ก็คือเป็นเทปในเรื่องของการเพิ่มกำไรด้วยหุ่นยนต์บริการนะคะ และแน่นอนค่ะ วิทยากรประจำรายการของเรานะคะ ก็คืออาจารย์สนักวงทวีทองนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์อ่า
ครับ สวัสดีครับคุณต้น
ค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับเอ่อ
อ่าซึ่งเรา ค่ะ
เวลาดีหลังทานหลังหลังทานอาหารมื้อมื้อค่ำนะครับ
มั่นใจหน่อย เสร็จ
เวลาดี
อ่ากลับบ้านเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะรับข้อมูลนวัตกรรมใหม่ๆนะคะ
ครับ
อ่า
ครับ
วันนี้ค่ะเราได้เชิญแขก วี ไอ พี นะคะ เรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่จับตัวได้ยากนะคะ เพราะว่าไม่ได้อยู่ใกล้เรานะคะ ก็เลยจับตัวได้ยากนะคะอ่าไม่ใช่ เล่นมุกกันไปซะอย่างนั้น ตัดออกก็ได้นะคะ <laughs> ตรงนี้ โอเคค่ะ วันนี้เราได้เกียรติจากคุณบวรเหลืองประกายนะคะ เป็น ซี อี โอ ของบริษัทโรบอทจำกัดค่ะ เนื่องจากว่าหัวข้อของเราในวันนี้นะคะ ก็คือเพิ่มกำไรด้วยหุ่นยนต์บริการค่ะ สวัสดีค่ะพี่บวร
ครับ สวัสดีครับ
อ่าวันนี้ทุ่งนาเขียวขจีเลยนะคะคุณพี่
ฮะ สวัสดีคุณเจี๊ยบสวัสดีอาจารย์สนั่นครับ ครับ
<laughs>
โอเค
ครับ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ครับ
อืม สบายดีนะคะ
คุณ
ไม่ได้เจอกันนาน อาจารย์ทักทายได้
วัน
ครับ
เลยค่ะ
เอ่อ
สบายดี
ครับสวัสดีครับคุณบวรนะครับ
ครับ
ครับตอนนี้เองโดยอาจารย์เองตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่อุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทยนะครับก็เป็นนิคมวิจัยสำหรับภาคเอกชนนะครับแห่งแรกและก็ใหญ่สุดในประเทศนะครับของทางคุณบวรเองนะครับบริษัทโรโรบอทจำกัดหรือ
สวัสดีครับอาจารย์
Robot Inc ใช่ไหมครับคุณบวร
ใช่ครับ Robot Inc ครับ
ครับ ครับ Robot Inc นะครับตอนนี้ Robot Inc เองเนี่ยก็ได้เข้ามาอยู่ในเครือข่ายของอุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทยนะครับแล้วก็วันนี้ก็ได้โอกาสดีที่ได้มีโอกาสเชิญคุณบวรนะครับเห็นทราบข่าวว่าเอ่อเนี่ยเดินทางกลับระยองเลยใช่ไหมครับเนี่ยระหว่างการเดินทาง
อืม
ใช่ครับกำลังเดินทางกลับครับ <chuckles>
ครับผมครับ
คุณคุณ
ก็
คุณบวร
อยากจะให้คุณบวรเล่าเล่านิดหนึ่งนะครับแนะนำตัวนิดหนึ่งว่าเอ่อทางบริษัททำอะไรบ้างครับเชิญครับผม
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนก่อนอื่นก่อนอื่นพี่บวรทำใจสบายสบายก่อนดูเครียดเครียด
ครับผม
<laughs> หายใจลึกๆค่ะพี่ สบายสบายพี่ไม่มีไม่มีอะไรนะคะ เราพูดคุยกันนะคะ
ครับ
อ่า สบายสบายดูอ่าพอมีรอยยิ้มแล้วหล่อขึ้นมาทันทีเลยนะคะ อ่าเชิญค่ะ
ครับผมผมบวรเหลืองประกายนะครับ ซี อี โอ ของ Robot Inc ฮะบริษัทเราทำเกี่ยวกับหุ่นยนต์ฮะหุ่นยนต์บริการหุ่นยนต์อุตสาหกรรมนะฮะเราทั้งผลิตและจำหน่ายแล้วก็
อืม
พัฒนาหุ่นยนต์ตามความต้องการของลูกค้าครับ
ครับไม่ทราบบริษัทเปิดมาได้สักกี่ปีแล้วครับผม
อืม
อืมปีนี้เข้าปีที่ห้าได้แล้วครับ
อืม
อ๋อครับ
ครับ
ห้าปีครับถ้าถ้าเป็นเด็กนี่ก็อืมกำลังจะกำลังโตเลยนะเลยนะครับเนี่ย
กำลังจะโตกำลังโตเลยครับ <chuckles>
อืม
ครับ
เอ๊ะ
แล้วแล้วนึกนึกยังไงฮะถึงได้มาทำเรื่องโร robot นะครับ
อ๋อทั้งเรื่องหุ่นยนต์นี่เราเป็นเรื่องที่ชอบมาตั้งแต่เด็กๆแล้วฮะแล้วก็ดูพอถึงระยะหนึ่งเราก็มองว่าเอ่อเทคโนโลยีมันถึงแล้วนะฮะก็เลยเริ่มต้นทำหุ่นยนต์ตรงนี้ขึ้นมาซึ่งช่วงแรกๆที่เราพูดถึงว่าเราจะทำหุ่นยนต์เนี่ยคนก็ยังมองหน้าอยู่เลยว่าเอ๊ะทำอะไรหุ่นยนต์
ครับ
<chuckles> ทำหุ่นยนต์ขายของเด็กเล่นเหรออะไรเงี้ย
ครับ อื
ครับ
มครับครับครับคุณ
ใช้เวลาอยู่
อืม
คุณคุณต้น
ช่วงหนึ่งฮะกว่าจะ
ครับ
เริ่ม
ว่าไงคะอาจารย์
เป็นที่เข้าใจของประชาชนของทั่วทั่วไปฮะ
อืมอ๋อครับดีเลยครับคุณต้นครับพอนึกถึงหุ่นยนต์คุณต้นนึกถึงอะไรครับผม
อืม อืม โดราเอมอนค่ะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่
มันมีมีกระเป๋ามีกระเป๋าวิเศษใช่ไหม
เพราะ ใช่คือเราจะนึกถึงหรือไม่เราก็จะนึกถึงอ่า Star Wars อย่างเงี้ยค่ะที่จะมีตัวหุ่นยนต์ที่เป็น
อื
robot อะนะคะที่แบบว่าตัวหัวเหลืองๆกับตัวที่เป็นกระป๋องกระป๋องอะที่แบบจะชอบช่วยบริการทำนู่นทำนี่ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอพูดถึงตรงนี้เนี่ย
ม ครับ ครับ
นึกถึงหุ่นยนต์ที่ให้การช่วยเหลือมนุษย์ที่ตอนนี้พี่ประวรกำลังทำอยู่เลยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับผมครับเดี๋ยวจะ
ใช่ไหมคะพี่บวร
อยากครับอยากจะให้คุณบวรวรคุณบวรเล่านิดหนึ่งครับว่าหุ่นยนต์เนี่ย
ใช่ครับ
เออ
ในพัฒนาการในประเทศไทยเนี่ยมัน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 เริ่มมายังไงเป็นยังไงครับแล้วก็ตอนนี้
ใช่ใช่อยากรู้อยากรู้
ทำอะไรบ้างครับเชิญครับ
ครับ ของผมอะมองว่าตัวหุ่นยนต์นะฮะ มันเป็นเทคโนโลยีใหม่นะฮะที่ จะเข้ามาในในเวลาอันใกล้เนี่ยฮะที่จะสามารถมาช่วยแบ่งเบาภาระของการทำงานของคนได้นะฮะ ซึ่ง
อืม
ในตัวเนี้ย มันสามารถจะไปช่วยลดงานบางอย่าง อย่างเช่นงานที่มันเป็นงานรูทีนงานที่ทำซ้ำๆอย่างเงี้ย แทนที่จะต้องให้คนทำงานเราก็ให้หุ่นยนต์ไปทำแทนนะฮะคนก็ซึ่งมีศักยภาพสูงกว่าก็ไปทำงานอย่างอื่นที่มีคุณภาพมากกว่าได้
อื ม ครับ ครับ อืมอ๋อครับ
ฮะ ซึ่งในปัจจุบันเราก็ทาง
อืม
เอ่องานบริการหลายๆอย่างเราก็เริ่มมีเอาหุ่นยนต์เข้าไปแทนที่นะฮะ เพื่อให้คนก็ขยับไปทำด้านอื่นๆนะครับ
อืมครับผมน่าสนใจมากเลย
อืม ฟังดู
ครับ
ฟังดูทำให้คนขี้เกียจขึ้นนะคะ
ทีนี้ <laughs>
<laughs> อ้าวก็เหมือนเอ่ออะไรนะอย่างแต่ก่อนต้องซักผ้ามือใช่ไหมฮะเดี๋ยวนี้ก็ใช้เครื่องซักผ้าอ่า
ใช่ไหมคะ ใช่
แต่ก่อน
เดี๋ยว
ครับ
ต้องเดินขึ้น
นี้
ผม
บันไดก็ขึ้นลิฟต์อย่างเงี้ยฮะก็มันก็ช่วยให้สะดวก
ใช่
ครับ
สบายขึ้นฮะแต่ก็เป็นทางเลือกนะเป็น
ใช่ใช่
อืม
ทางเลือก
อ๋อเป็นทางเลือกฟังดูดีนะจริงๆเราขี้เกียจค่ะทำมาเพื่อบ
ครับ
<laughs>
ริการมนุษย์ให้แบบว่าสะดวกสบายไม่ต้องแบบออกแรงเยอะใช่ไหมคะอาจารย์โอ้โห
ครับใช่เลยครับอันนี้
อันนี้คือแง่
คุณบวรครับอ่านิดหนึ่งครับอ่าคำว่าหุ่นยนต์บริการที่พูดถึงเนี่ยมันเอ่อครอบคลุมไปถึงตรงไหนบ้างครับตัวบริการที่พูดถึงนี่นะครับ
ครับก็ครอบคลุมในงานบริการต่างๆนะฮะอย่างเช่นตามร้านอาหารก็จะเป็นหุ่นยนต์เสิร์ฟ หุ่นยนต์ต้อนรับนะฮะ
ครับ
เอ่อในโรงแรมก็อาจจะเป็นหุ่นยนต์
อืม
room room service เอาของขึ้นไปส่งบนห้องพัก นะฮะ
ครับ
หรือตามโรงพยาบาลก็จะเป็นหุ่นเอ่อให้ข้อมูลนะครับส่ง
อืม
เวชภัณฑ์นะครับ หรือทำความสะอาดอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ประเภทฮะเราก็มีหลากหลายฮะ
อืม อ๋อมีหลากหลายนะครับอ่าเห็นเอ่อคุณบวรมีเตรียมเอ่อให้ท่านผู้ชมดูวิดีโอแนะนำเบื้องต้นนะครับเกี่ยวกับหุ่นยนต์บริการในโรงแรมนะครับเดี๋ยวเราก็เอ่อเชิญชมกันนะครับคุณต้นติดตามด้วยนะครับเผื่อไปใช้บริการ
ใช่ครับ
ได้เลยค่ะ
ที่ไหน ครับ
จริงจริงๆเราต้นชอบตัว วิดีโอที่มันที่ที่เป็นตัวอะไรนะบริการอะที่เป็นตัวน่ารักน่ารักอะเออเห็นแล้วชอบมากเลยเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันนะคะ
ครับ อืมครับ โอเคครับครับเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันกันนะครับท่านผู้ชมครับ
อ่ะ อืม อันนี้เราต้องดูวิดีโอจริงๆไหมคะ
โอเค ครับ อ่าดูไม่ไม่นี่เราแค่ตัดไงโอเคนะครับท่านท่านผู้ชมนะครับวิดีโอดูแล้วน่าสนใจมากเลยนะครับอ่าเป็นวิดีโอสำหรับบริการในโรงแรมนะครับในตรงส่วนนี้นะครับทีนี้เห็นเห็นเห็นทราบว่าเอ่อของทางคุณบวรได้ไปช่วยทางด้านสถานพยาบาลด้วยใช่ไหมครับเป็นหุ่นยนต์บริการ
ช็อตที่สอง ในโรงแรม
ในโรงพยาบาลช่วยโควิดหรืออะไรยังไงครับผม
อ๋อตอนนั้นเราไปช่วยทางราชวิถีครับเอา
ครับ
หุ่นยนต์ดูดฝุ่นไปช่วยที่ราชวิถีเอาไปบริจาคให้ฮะ
อืม ครับ
คือตอนนั้นโรงพยาบาลเขามีปัญหาว่า ในห้องที่ผู้ป่วยโควิดอะฮะแม่บ้านไม่กล้าเข้าไปทำความสะอาด
อืม
อื
ก็เลยเกิดปัญหาเราก็เลยอ่ะงั้นเอาหุ่นยนต์ดูดฝุ่นไปให้เขาเลยให้เขาไปจะได้
ม
ครับ
อย่างน้อยก็ได้ทำความสะอาดในพื้นที่ตรงนั้นพื้นที่เสี่ยงช่วยลดภาระเสี่ยงนะฮะ
โอ้ดีจังเลยอ่ะ
อื ม ครับครับก็น่าจะช่วยได้เยอะครับผม
ไม่เป็น ไม่เป็นโควิดก็เอามาใช้ได้ใช่ไหมคะ
ใช้ได้ครับ
ครับผม
เดี๋ยวนี้หลายๆบ้านก็เริ่มเอาไปใช้แล้วฮะ
ครับ ครับ
ค่ะ
อ่านิดหนึ่งครับคุณคุณบวรครับเห็นเห็นทราบข่าวว่าช่วงที่ผ่านมาเองทางอุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทยก็ได้เชิญทางคุณบวรไปร่วมออกบูธนิทรรศการนะครับเห็นมีรูปหุ่นยนต์อยู่มีไม่ทราบไปออกบูธในงานไหนแล้วก็ทำอะไรบ้างนะครับผม
จริงๆค่ะ
อืมเราส่งหุ่นยนต์ไปช่วย เอ่อของสำนักงานวิทยาศาสตร์นะครับออกงานใน
ครับ
งานของ ชื่ออะไรวะ
ไม่เป็นไรค่ะใจเย็น
มีออกไปหลายงานแล้วครับก็ทาง ทาง สำนักงานวิทยาศาสตร์มี ได้บูธได้พื้นที่มานะฮะในหลายๆงานเราก็ส่งหุ่นยนต์ไปช่วยเพื่อเป็นช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับทาง สำนักงานวิทยาศาสตร์ครับ
ครับแล้วก็ไปช่วยให้บริการเดินทั่วงานเลย
ของอุทยานวิทยาศาสตร์
นะครับเพิ่มสีสันในการจัดงาน
ใช่
นะครับผม ทีนี้เอ่อเอ่อไม่ไม่ทราบว่าหุ่นยนต์เองเนี่ยตัว หุ่นยนต์ตัวนี้เองเรานำเข้าจากจีนมาใช่ไหมครับหรือเราประกอบในเมืองไทยหรือทำอะไรบ้างครับหรือยังไงนะครับผม
ตัวนี้เป็นหุ่นยนต์จากญี่ปุ่นครับ
จากญี่ปุ่นนะครับอ๋อ
สัญชาติญี่ปุ่น ใช่ฮะ อ่าเราสั่งซื้อจากญี่ปุ่นแล้วก็
แล้วเราแล้วเรามาทำอะไรต่อครับ
เป็น เรานำมาพัฒนาซอฟต์แวร์เพิ่มภาษาไทยเพิ่มข้อเอ่อเขียนซอฟต์แวร์เพิ่มเติมนะฮะให้หุ่นยนต์สามารถทำงานได้หลากหลายขึ้นครับ
อ๋อครับคือคือไม่ใช่ว่าเอ๊ะอยู่อยู่เราก็ไปสั่งมาเลยหุ่นยนต์จากญี่ปุ่นหรือจากจีนมาทำงานได้เลยอย่างนี้มันทำไม่ได้ใช่ไหมครับต้องไปเขียนโปรแกรมให้มันรู้จักภาษาไทยคำพูดคำสั่งหรือยังไงครับ
อืม
ครับก็หุ่นยนต์ที่เข้ามาเขาก็สามารถทำงานได้ระดับหนึ่งแต่ยังไม่ตอบสนองกับ เอ่อทางบ้านเราฮะเราก็มาพัฒนาเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ
ครับ
แล้วก็บางอย่างซอฟต์แวร์บางอย่างที่เอ่อลูกค้าต้องการเราก็ทำเพิ่มขึ้นมานะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวซูมจะหมดเวลาแล้วนะคะอาจารย์
หมดเวลา
ครับตรงนี้เอ่อในในการพัฒนามันใช้เวลาเยอะแค่ไหนนะครับคุณบวรครับ
เอ่อก็ขึ้นอยู่กับประเภทงานฮะว่าเอ่อความต้องการของลูกค้าเราเพราะเราออกแบบพัฒนาตามความต้องการของลูกค้าได้เลยครับ
อ๋อ
ทางเราเป็นบริษัทผู้เป็น
โอเค
developer ด้วยเพราะงั้นสามารถ
ครับได้ครับ
เลือกตามลูกค้าต้องการครับ
อืม
ก็ขึ้นอยู่กับความ ว่าขอบเขตงานว่ามากน้อยแค่ไหน
อืม
ครับผมครับคุณต้นมีอะไรเสริมไหมครับเชิญเลยครับผม
โอ้อยากคือต้นน่ะเคยเจอหุ่นยนต์ชนิดหนึ่งอะค่ะตอนที่จัดงานกีฬาแล้วหุ่นตัวเนี้ยเหมือนประมาณว่าเป็นหุ่นต้อนรับอะค่ะบอกให้แบบสวัสดีค่ะสวัสดีครับแล้วก็แบบเต้นรำได้อะไรอย่างนี้ได้อะค่ะอันนี้อันนี้ก็คือเป็นเป็นมีมีมีด้วยไหมคะในในส่วนของของของพี่ของพี่บวรเนี่ยค่ะ มีไหมคะ
อ่ายัง
ให้ความบันเทิงอะ
ยังหุ่นต้อนรับ
หุ่นให้ความบันเทิง
อ่า
มีไหมคะ
<chuckles> อย่างหุ่นต้อนรับของเราเนี่ยฮะสามารถ ให้อ่า ทักทายนะฮะทักทายแล้วก็พูดโต้ตอบให้ข้อมูลได้นะฮะเราสามารถใส่
ค่ะ
อืม
ความรู้ให้กับหุ่นยนต์
ครับ
ถามเสร็จแล้วก็ให้ข้อมูลสินค้าข้อมูลบริการ
อืม
สามารถเดินพาไปชมตามจุดต่างๆแล้วก็อธิบายให้ได้ นะครับ
ครับ
เป็นแนะนำสถานที่แนะนำสินค้านะฮะ
อืม แนะนำได้เลยนะครับอืม
อย่างนี้ก็เข้ากับหัวข้อได้เลยนะคะอาจารย์ที่บอกว่าหุ่นยนต์ช่วยทำให้กำไรเพิ่ม โดยที่แบบเออโดยที่แบบเอ่อสร้างมูลค่าให้กับธุรกิจ
ครับอืม
ชนิดนั้นได้บริการนั้นๆได้ใช่ไหมคะอาจารย์
อืม ใช่เลยครับเอ่อใช่ใช่คุณประวรครับนิดหนึ่งครับอ่าอย่างผู้ประกอบการบางรายซึ่งเอ่อเขาเอ่อต้องการเอ่อประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับอันนี้ไม่ทราบเรามีบริการเป็นเช่าเป็นครั้งครั้งไหมครับหรือยังไงครับ
อันเนี้ย
ของเรามีให้เช่ารายวันออกงานด้วยครับแล้วก็
อ๋อรายวันก็ได้นะครับอืม
เช่าระยะสั้นระยะยาวครับ
ครับผมโดยที่ไม่ต้องไปลงทุนซื้อเลยนะฮะก็ก็ทำเป็นเช่าเป็นครั้งครั้งได้นะครับอืม
อ๋อ
ใช่ครับ
อืม ถ้าซื้อนี่แพงไหมคะ
<chuckles> ก็มีหลากหลายราคาฮะก็ขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของหุ่นยนต์นะครับ
อันนี้คือ อ๋อ
เป็นหลักแสนถึงหลักล้านได้
เราเราเราไม่พูดว่าแพงนะคะเอาเป็นว่าราคาเหมาะสมกับสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ
ครับ <chuckles>
โอเคเลย
ใช่
แต่ดีนะอาจารย์เอ่อแบบถ้าเป็นหุ่นยนต์เนี่ยก็คือแบบไม่ไม่ต้องแบบว่าให้กินข้าวกินน้ำไม่ต้องพัก
อืม
แค่ชาร์จไฟ
<laughs>
เออ
ใช่ใช่ใช่ทำได้ตลอดฮะ
เอา ใช่ไหมคะ
ทำได้ตลอด
แล้วใช้ได้ทั้งวันเลย
ไม่ไม่ ไม่บ่นไม่อู้นะครับทำได้
ใช่
ใช่
ตลอด
ใช่ <laughs> แต่คนที่ฟังที่เป็นพนักงานบริการก็เสียวๆอยู่นะอาจารย์ ยิ่งตอนนี้ด้วยนะ
เอ่อ ครับคุณประวรครับนิดหนึ่งครับเห็นเห็นทราบว่าเอ่อที่ในประเทศจีนใช่ไหมครับประเทศจีนมันมีภัตตาคารจีนเนี่ยมีหุ่นยนต์ไป
เออ
ไปปรุงอาหารเลยใช่ไหมฮะครับพัฒนาถึงขั้นนั้น
ครับ ก็สามารถทำได้หุ่นยนต์ตอนนี้สามารถทำงานได้หลากหลายนะฮะเพราะงั้นก็คืออยู่ด้านหน้าก็จะเป็นหุ่นเสิร์ฟหุ่นต้อนรับ เอ่อรับออเดอร์อย่างเงี้ยในครัวก็มีหุ่นที่สามารถปรุงอาหารนะครับเสิร์ฟอาหารอ่านำอาหารออกมาเสิร์ฟได้ครับเพราะงั้น
ครับ ครับ อื ม ครับ
บาง ที่บางโรงแรมหรือบางร้านอาหารเขาทำเป็น ลักษณะของ หุ่นยนต์บริการทั้งหมดเลยนะฮะ
อ๋อ
อื
อ่า
ครับอัน
ม
ก็มีมีคน
นี้ก็น่าจะเหมาะนะคุณต้นกรณีที่เราแบบต้องการขยายธุรกิจนะครับเพราะว่าร้านอาหารเองเนี่ย ส่วนสำคัญก็คือพ่อครัวหรือแม่ครัวใช่ไหมครับทีนี้ถ้าพ่อครัวหรือแม่ครัวออกเนี่ยนะครับเป็นเรื่องเลยครับมันไม่อร่อยอะครับ
ใช่ค่ะ ใช
เคยไปทาน่ร้านอาหารแฟรนไชส์ดังๆนะครับพอบางครั้งก็อร่อยบางครั้งไม่อร่อยถ้าเกิดหุ่นยนต์ทำนะฮะเขาก็จะแบบ ตวง
ได้สุด
วัดทุกอย่างนะครับเป๊ะเป๊ะเป๊ะงั้นทุกจาน
ใช่ เออ
ใช่
ก็น่าจะเป็นมาตรฐานเดียวกันอย่างนี้ใช่ไหมครับคุณบวร
อ่า
ครับก็จะได้มาตรฐานสูตรเดียวกันหมดทุกจานอ่า
ค่ะ โหอยากเห็นส้มอยากเห็นอ่าหุ่นยนต์ทำส้มตำจังเลยอาจารย์
ครับ ผม
<laughs>
<laughs> จะมีไหมนะ
เออ มีไหมครับคุณบวรหุ่นยนต์ทำส้มตำ
ทำส้มตำอะไรอย่างเงี้ย
เคยเคยคิดนะฮะตั้งแต่ตัวแรกๆที่เคยคิดไว้
ขอแซ่บเยอะหน่อยอะไรอย่างงี้ มีไหมคะ
แต่ว่ายังไม่ได้สร้างเลยยังไม่มีใครต้องยังไม่มีคนมาออเดอร์ฮะ
อืม
ครับโอเคเดี๋ยวคุณต้นนะคุณต้นคุณต้นออเดอร์เป็นคนแรกเลยนะครับส้มต
ค่ะ ก็ ค่ะ ใช่ใช่
<laughs>
เพราะว่าตอนนี้ต้นมองว่าตอนนี้หุ่นยนต์ที่เขาทำเกี่ยวเรื่องอาหารก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวแบบว่าชงเอาชงเครื่องดื่มนี้ป่ะคะมีชงเครื่องดื่มที่เอาไว้เสิร์ฟแล้วก็ไปเสิร์ฟตามโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยที่ต้นเห็นในคลิปวิดีโอนะคะแล้วก็อ่าพวกนี้ไม่แอบชิมไม่แอบกินด้วยนะ
ำครับผม อื
<laughs> คือเขาทำแล้วเขาก็
ม
เสิร์ฟเลยถ้าเป็นพ่อครัวแม่ครัวบางคนอาจจะมีแอบชิมด้วยว่าอร่อยไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์ตัดปัญหาตรงนี้ได้เลยทำให้กำไรเพิ่มขึ้นนะคะ
ครับ ครับผม
อันนี้ก็
ครับ
คำหยอกๆนะคะพี่แต่จริงๆแล้วเนี่ยมาตรฐานของ อ่าคนที่เป็นเชฟหรือว่าพนักงานบริการเนี่ยเขาก็จะมีมาตรฐานของเขาอยู่ใช่ไหมคะอาจารย์ชนะ
อืม
อ่าส่วนหุ่นยนต์
ใช่ใช่ยิ่งถ้าบอกเชฟมิชลินอย่างเงี้ยโอ้โหสองดาวสามดาวโอ้หาทานยากมากอย่างเงี้ยครับ
อืม พูดแล้วหิวเลยอาจารย์เชฟมิชลินเนี่ย
อืม
เดี๋ยวต้องจัดซะหน่อยนะ <laughs> โอเคค่ะอ่า
เอ่อ
อาจารย์มีคลิปอีกคลิปหนึ่งน่าสนใจมากเลยค่ะอาจารย์เดี๋ยวลองแบบ
ครับเป็นคลิปอะไรเอ่ย
เป็นคลิปที่มือที่เปิดประตูค่ะเป็นคลิปสั้นๆที่เปิดประตูไปแล้วเจอหุ่นยนต์มารอหน้าห้องเลย
ครับ อืม
อารมณ์แบบ
อืม
ต้อนรับเลยอ่ะเออแค่นี้น่าสนใจเนาะเดี๋ยวไปดูกันนิดนึงจะได้แบบ
ต้อนรับเลยนะอ๋อดีจังเลยครับครับ ครับครับครับอ่า
ไปเรื่อยๆในระหว่างนี้ก็ น่าจะมีแบบมีรูปภาพด้วยไหมอาจารย์ตอนที่เราพูดอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับเดี๋ยวขึ้นรูปนะครับแล้วก็ขึ้นวิดีโอเลยนะครับผม
อืม
โอเคครับ
โอเคครับ
เออ
ไปช็อตที่สาม
เออ
เราก็น่ารักกันแบบนี้นะพี่ <laughs> อ่ะ
ตอนนี้ตอน
ทีนี้
ครับตอนนี้คุณคุณบวรไม่ทราบตอนทำงานตอนนี้เรามีกลุ่มเห็นทราบว่าเราไปทำงานเป็นกลุ่มเกี่ยวข้องกับเอ่อหุ่นยนต์ในของประเทศใช่ไหมเรียกกลุ่มอะไรนะครับกลุ่มทา
ค่ะอาจารย์เชิญค่ะ
เอ่
รากลุ่มอะไรยังไงนะครับ
อ กลุ่มทาร่าครับ
ครับครับเป็นยังไงครับ
กลุ่มทาร่าเป็นกลุ่มของ เอ่อ เอส ไอ นะฮะที่ทำด้านหุ่นยนต์นะครับ มารวมตัวกันนะครับ
อืม ครับ
ตอนนี้ที่ประชุมก็จะเป็นที่ บี โอ ไอ ที่ตรงจามจุรี
ครับ อ๋อ อันนี้ก็เป็นจะเป็นการรวมกลุ่มกันของ
อืม
ผู้ประกอบการใช่ไหมครับอ่าเอสไอ System in Integration ทางด้าน
ผู้ประกอบการด้านหุ่น ยนต์ครับ
robotic ทั้งหมดนะครับทั้งในอุตสาหกรรมในโรงงานนะครับทั้งในหุ่นยนต์บริการในโรงแรมร้านอาหารในโรงพยาบาลก็คืออยู่ตรงนี้แหละครับเป็นเป็นกลุ่มใหญ่เลยซึ่งน่าจะช่วยทำให้
ใช่
การพัฒนา ต่างๆในบ้านเรานะครับก็จะรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับในตรงส่วนนี้
ครับ
ครับคุณต้นมีอะไรเสริมไหมครับเห็นจะหมดเวลาแล้วใช่ไหมครับหรือยังไงนะครับผม
โอ้ใกล้แล้วอาจารย์คุยเพลินมากเลยแต่ได้ข่าวว่ามีอีกหลายมีหุ่นยนต์อีกหลายประเภทเลยนะอาจารย์ที่คุณพี่บวรน่ะจะมาใช้เราฟังอีกหลายตอนเลยแหละ
ครับ อืมเป็นยังไง
อ่าใช่ไหมคะ
อ๋อโอเค
อ่าซีรีส์
ได้ได้ครับ
ต่อไปเป็นเรื่องอะไรคะพี่บวร เกี่ยวกับเรื่องอะไรคะรอบนี้เป็นหุ่นยนต์เกี่ยวกับเรื่องของการให้บริการแล้วอะค่ะ
ครับ
อ่า
ครับ
อ่าครับ ครั้งหน้าเราจะเจาะลึกในเรื่องของหุ่นยนต์ที่อยู่ในสถานพยาบาลครับ
อ่าโอ้ย
อ๋อจะเป็นจะเป็นพิเศษใช่ไหมฮะเจาะพิเศษในสถานพยาบาลเลยนะครับครับแล้ว
ใช่ครับ
เป็น
ก็เอ่อเห็นเห็นทราบข่าวว่าทางบริษัทเองเนี่ยมีการฝึกอบรมเด็กๆด้วยใช่ไหมครับเปิดสอนให้
ที่คุณ ค่ะ
ใช่ครับเรามีจัด
เด็กๆเรียนรู้เรื่องหุ่นยนต์
training ให้กับเด็กๆนะฮะในการอบรมให้ความรู้กับเด็ก
อ๋อ
โอ้ยอันนี้
ๆในการเขียน
ครับ
ก็น่าจะเป็นอีก
โปรแกรม สร้างหุ่นยนต์นะฮะ
อันนี้น่า
ไอ โอ ที พวกนี้ เอ ไอ
ครับอืมดีเลยครับดีดี
เออ อันนี้ก็น่า อันนี้น่าจะเป็นอีกซีรีส์หนึ่งนะอาจารย์เป็นอีกตอนหนึ่งอ่ะที่เกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ อืมอืม เรื่องของเด็ก
เอ่อให้เด็กๆเรียนรู้ใช
การพัฒนาเด็กไทยให้
่
ให้แบบมีหัวสมองด้านด้านเกี่ยวข้องกับ
ให้ ใช่ ในเรื่องของการสร้างประกอบ
เทคโนโลยีและนวัตกรรมนะครับอันนี้ก็น่าสนใจ
ใช่ค่ะ อ่า
นะครับ
เห็นบอกว่าเป็นเด็กระดับประถม มัธยมต้น ที่แบบไปเรียนรู้กับคุณบวรด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
อ่าเรียกว่าเป็นแคมป์กันเลยทีเดียวแล้วก็ทุกคนสามารถที่จะมีผลงานเป็นของตัวเองกลับบ้านได้เลย ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ครับ
โหอันนี้น่าสนใจค่ะอาจารย์
อืม
แปลว่าในอนาคตเราอาจจะถ้าเด็กๆทำได้เราก็ต้องทำได้ใช่ไหมคะอาจารย์สนั่น
โอเค ครับใช่ถูกต้องครับเดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่นะครับโอ้โหเก่งมากนะครับผม
นั่นน่ะสิ อ่า ถ้าอย่างนั้นวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงเราลองไปดูคลิป ที่น่าสนใจอีกคลิปหนึ่งปิดท้าย แต่ก่อนที่เราจะปิดท้ายตรงนี้นะคะ
ก็
ก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับคนที่ดูหรือว่าติดตามรายการ สี่สิบแปด Channel นะคะ กับรายการของเราชื่อรายการนวัตกรรมทำเงินนะคะ ถ้าใครพลาดนี่เสียดายมากๆ จะอดรู้เรื่องที่ชาวบ้านเขาเอ่อเขารู้กันไปแล้ว แต่เรายังไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องนวัตกรรมต่างๆเนี่ยต้องติดตามที่ช่องเราเท่านั้นนะคะอาจารย์สนั่น เราก็จะมีนวัตกรรมดีๆนะคะที่จะมาบอกนะคะ
ดีดี
มาเล่าให้ฟังว่าอ่านวัตกรรมสิ่งนี้จะสามารถสร้างกำไรให้กับคุณได้อย่างไร หรือว่าสร้างรายได้ให้กับคุณได้อย่างไรนะคะ ค่ะ สุดท้ายท้ายสุดแล้วอาจารย์สนั่นอยากจะฝากอะไรหรือเปล่าคะ ก่อนที่เราจะจบรายการค่ะ
ครับผมก็ในในนามของ อุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทยนะครับของ
ค่ะ
สวสวทช นะครับเราก็มีภารกิจที่จะช่วยเหลือภาคอุตสาหกรรม
ค่ะ
เอส เอ็ม อี ไทยนะครับให้เจริญเติบโตแข่งขันกับ นานาประเทศได้นะครับโดยใช้วิทยาศาสตร์และ เทคโนโลยีและนวัตกรรมเข้ามาช่วยนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าเกิดผู้ประกอบการ ท่านใดนะครับที่มีปัญหาหรืออยากจะทำนวัตกรรมใหม่ๆแต่ไม่รู้จะทำยังไงคิดไม่ออกบอกไม่ถูกนะครับก็ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับก็ลอง
ค่ะ
search ใน Facebook ดูก็ได้นะครับอุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทยก็จะขึ้นมาหรือติดตามผ่านทาง forty-eight Channel นะครับก็จะมีอยู่เรื่อยๆนะครับผม
อ่าไงเห็นไหมคะแล้วก็
ครับ
ก่อนสุดท้ายท้ายสุดก็เช่นกันนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเปรียบกันนะคะ <laughs> เราก็ขอเรียนเชิญนะคะ คุณบวรนะคะ ซึ่งเป็น ซี อี โอ ของบริษัทโรบอทนะคะ ปิดท้ายนิดนึงนะคะ ฝากไว้แล้วก็ให้ ติดตามในซีรีส์ถัดไปหรือว่าในหัวข้อใน สัปดาห์ถัดไปว่าจะเกี่ยวกับเรื่องอะไรให้น่าสนใจเชิญค่ะ
ครับ ก็ถ้าสนใจด้านเอา ปรึกษาด้านการเอาหุ่นยนต์ไป บริการไปใช้ในงานบริการของท่านนะครับ หรือในองค์กรของท่านสามารถติดต่อมาที่ทางเราได้นะฮะทาง Robot Int นะฮะโดยเดี๋ยวจะมีขึ้นข้อมูลติดต่อให้นะครับ
อืม
ก็สามารถสอบถามปรึกษาได้ตลอดครับ ขอบคุณครับ
นี่เป็นไงล่ะ ขอถ่ายรูปนิดนึงไว้เป็น <laughs> ประวัติศาสตร์นะคะ ว่าวันนี้เราได้คุยกับนักออกแบบโรบอทแห่งประเทศไทยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นนวัตกรรมที่ใครหลายๆคนอิจฉานะ อ่า เพราะฉะนั้นห้ามพลาดแล้วก็ห้ามลืมกด See First นะคะสำหรับรายการของเรานะคะ นวัตกรรมทำเงินค่ะ ค่ำคืนนี้ก็น่าจะเป็นช่วงเวลาสุดท้ายแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ารายการนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืม อ่า subscribe ใน YouTube ด้วยนะ เราตอนนี้เรามีการไลฟ์สดออกทั้ง YouTube ด้วยแล้วก็
ครับ
Facebook ด้วยนะคะ ถ้าติดตามในส่วนของ สี่สิบแปด Channel เนี่ยเราจะมีรายการดีๆมานำเสนอเอ่อตอนตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงจนถึงเที่ยงคืนกันเลยทีเดียวนะคะอาจารย์สนัดนะคะ คุณบวรเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
อ่าคุณบวรก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะเผื่อมีอะไรบางอย่างที่เรา
<chuckles>
ไม่เคยรู้เราก็จะรู้ในช่อง สี่สิบแปด Channel เนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าเป็นรายการสาระดีมีได้ทุกวันที่ช่อง สี่สิบแปด สี่สิบแปด Channel ค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะกับ รายการนวัตกรรมทำเงินช่วงเวลา สองทุ่มถึงสามทุ่มทุกๆวันเสาร์นะคะ ขอบคุณอาจารย์สนั่นแล้วก็คุณบวรมากๆค่ะ
ครับ
แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
Hello. I'm going to work. Please make way for me. I'm going to be in the elevator, and I am so nervous. Please go inside and leave the middle position to me. Mister Elevator, please help press floor twelve, floor please. I'm going out of the elevator. Please give me the road ahead. Don't detain me. Let's guess whether this is a handsome man or a beautiful woman. Hello, robot has delivered the drink to the door. I'm a robot attendant. Very happy to serve you. It's my pleasure to serve you. Please don't forget to give me a good evaluation. There is authentic Beijing roast duck served in the Chinese restaurant. I'm scared. Please make way for me.